สวัสดีครับนานา ตอนนี้ผมมาตกปลา ที่คลองสวนส้มนะครับผม เขาบอกว่า เป็นดงปลานิลปลานิลเยอะมากครับหมายนี้ นี่ครับ ก็จะมีช่องลงเบ็ดประมาณนี้แล้วก็ อีกถัดไปจะมีอีก ตรงนู้นนะครับตรงอู่รถครับ ตรงนั้นคนเยอะมากครับแต่ วันนี้ผมขอมาลงจุดนี้ลองดูนะครับ ก็เพิ่งลงไปนะครับแต่ก็ได้ตัวแล้วครับปลาคางดำ <laughs> หนึ่งตัวสองตัว เรามาลุ้นปลานิลครับจะได้กับเขาหรือเปล่า นี่ครับเบ็ดผม3 คัน หรือว่ายังไม่มีคนมาอ่อยเหยื่อหรือเปล่าครับตรงนี้ปลาไม่ค่อยเข้าครับ นี่ครับ ช่องก็สวยนะครับเปิดช่องไว้อย่างดี น่าจะเป็นช่อง เจ้าของสวนเขาลงไปข้ามไปสวนนะครับ ติดถนนใหญ่ครับ เสียงรถ ดังมากเลย นี่ ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมง6 โมงถึง6 โมงเย็นแล้วนะครับ พอ มีเวลานิดหน่อยก็ต้องมาครับใจมันรักครับผม วันนี้มีธุระก็เลย มีเหลือเวลานิดหน่อยก็ขอสักชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม อย่างน้อยก็ได้ปลาคางดำไปแล้วครับ2 แต้ม 2 แต้มน้อยๆเราจะเก็บให้หมดนะครับปลาคางดำเราจะไม่ปล่อยคืนนะครับ ช่วงนี้ระบาดหนักมาก ผมว่าในป่าบัวนี้เยอะเลยครับแต่มันก็รู้นะเนี่ยมันไม่ค่อยกินเบ็ดเลยนะ นู่นครับป่าบัวยาวไปถึงนู่น ฝั่งนี้ก็ยาวไปถึงนู่น แต่ก่อนมันไม่มีนะครับเนี่ย มันเพิ่งมา ใหญ่มา ไม่รู้มาจากไหน แพร่กระจายไวมากครับบัว แต่ก็เป็นพื้นที่สำหรับหลบพวกปลาพวกอะไรได้เยอะแล้วครับ ปลาก็จะอยู่ในนี้ครับ น่าจะหาได้สักตลอดปี ถ้าไม่มี แมคโครคนแมคโครมารื้อก่อน ไม่น่าจะมาลอกนะครับ ถ้าเป็นพวกสวะผักตบนี้จะมีแมคโคร มาดึงขึ้นนะครับมาทำความสะอาดคลอง อันนี้ป่าบัวไม่รู้เขาจะ มาทำสะอาด ทำความสะอาดหรือเปล่าครับ คลิปนี้ก็จะลง ได้ไม่ได้ก็จะลงนะครับคลิปนี้ ก็ถือว่ามา พักผ่อนครับตกปลามาพักผ่อน ก็คือว่ามีเวลาชั่วโมงหน่อยๆก็ ตัดสินใจ เอาเหยื่อมาครับ เสียงรถก็จะดังหน่อยนะครับผม ไม่กระดุกกระดิกเลยปลายคัน นี่ นี่ครับช่องเล็กๆประมาณตีได้อยู่ 2-3 คันนี่แหละครับเนี่ยลง ติดกันเลย นี่ครับ ขอปลานิลสักตัวเหอะ แต่จุดตรงนู้นนะครับ เห็นเขาว่ากันได้กันเยอะนะครับ หมายตรง อู่รถนะครับ ตรงนั้นมีคนมาตกประจำนะครับแล้วก็เหมือนอ่อยเหยื่อไว้ประจำครับ ปลาจะเข้าดีมากครับตรงนั้น แต่เรามาลุ้นกันตรงนี้ดีกว่า จะมีตัวหรือเปล่า เอายัง ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ท้ายคลิปผมจะสรุป ผลงานให้ดูนะครับผม อาจจะไม่ได้มีช่วงจังหวะ วัดป่านะครับเพราะว่าผมไม่ได้ออกขาตั้งกล้องมาเลย ถ่ายให้ดูว่าหมาย แบบนี้นะครับหมายป่าบัว หมายปลานิลที่นาๆเขามาตกกันนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวค่อยมาสรุปยอดตอน กลับบ้านนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวจะไปดูผลงานกันครับตอนนี้เก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับผม โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูผลงานครับ มาแล้ว นึกว่าจะไม่ได้ปลานิลแล้วครับผม ได้ปลานิลครับตัวหนึ่ง ใช้งามๆอยู่ครับผม นี่ครับ นึกว่าจะไม่ได้ปลานิลครับโอ้โหมีปลานิลด้วยครับหมายนี้ ก็ถือว่าได้นะครับนี่ตัวสวยๆครับผม กลับบ้านกันแล้วครับคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับหมายป่าบัวหมายลงปลานิล ก็พอได้หนึ่งแต้มก็ถือว่าได้นะครับนี่เดี๋ยวผมมาแก้มือใหม่ครับพรุ่งนี้โอเคครับผม